สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับเรามาเริ่มข่าวเช้าของเชลซีด้วยข่าวนี้กันเลยดีกว่า เก็บตก 4 ประเด็นร้อนหลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษผีบุกเจ๊าสิงห์นัดเมื่อวานนี้ เรามาดูการพูดถึงจอประเด็นร้อนหลังเกมกันดีกว่านะฮะหลังที่ทางเชลซีนั้นพยายามเต็มที่แล้ว และสามารถป้องกัน ทางผีแดงได้อย่างเต็มที่นะฮะแต่ว่าผลเสมอนั้นก็เสมอกันไป 0-0 นั่นเอง เรามาดูที่ข้อแรกกันเลยดีกว่า 1. แท็กติกที่ทำกันได้ทำให้เกมออกมานั้นดูสูสี เกมนี้ทั้งสองทีมต่างทำการบ้านมาค่อนข้างจะดีต่างฝ่ายต่างพยายามบีบพื้นที่จนไม่สามารถขึ้นเกมจากหน้าปากประตูได้อย่างถนัดกันทั้งคู่เลยแม้ภาพรวมนั้นเจ้าบ้านจะมีจังหวะที่เข้าทำและก็มีเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่เหนือกว่าเล็กน้อยแต่ทีมเยือนก็มีจังหวะลุ้นที่ประตูจะแจ้งไม่มากก็น้อยไปกว่ากันเลยนะฮะตลอดช่วง 90 นาทีน่าเสียดายที่ทั้งสองทีมนั้นไม่สามารถฉกฉวยโอกาสทองที่มีอันน้อยนิดในเกมนี้ได้จะทำให้นะผมผลออกมาเสมอกันแบบไร้สกอร์ตามที่ทุกคนได้เห็นกันนั่นเองครับ จะมาข้อที่ 2 แฮนด์หรือไม่แฮนด์ โดยเกมนี้ในช่วงต้นเกมนั้นมีจังหวะที่เหมือนกับว่ามือขวาของคารามัสสันโอดอยจะพลาดไปสัมผัสกับบอลในกรอบเขตโทษแต่จังหวะที่กำลังชิงเหลี่ยม ฉุดรั้งกับทางเมสันกรีนวูดและบอลก็กระดอนลอยขึ้นจากพื้นพอดีซึ่งหากดูจากภาพช้าจะเห็นได้ว่ามีการสัมผัสบอลจริงแต่ไม่ได้มีผลกับทิศทางของบอลมากมายนักและแน่นอนว่าจังหวะนี้เจ้าตัวไม่ได้มีเจตนาเอามือไปปัดบอลแต่อย่างแน่นอนที่ทำให้ขึ้นอยู่กับทางดุลพินิจของทีมผู้ตัดสินและหลังจากทางพิจารณา VR แล้ว ทางสจวตแอดเวลคนนี้ได้ตัดสินใจมาว่าไม่เป็นการทำฟาวล์ทำให้ทางปีศาจแดงนั้นพลาดโอกาสทองจะได้ลุ้นประตูจากทางลูกจุดโทษไปอย่างน่าเสียดาย จะมาข้อที่ 3 บรูโน่เงียบกริบ โดยหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แนวรุกของทางปีศาจแดงในวันนี้ไม่สามารถผลิตสกอร์ได้ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากทางที่บรูโน่เฟอร์นันเดสยอดกองกลางตัวความหวังของทีมไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้เลยแถมดูเหมือนจะเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานพอดิบพอดีทั้งพละกำลังการขยันหาพื้นที่หรือแม้แต่การจ่ายบอลที่เคยเป็นทีเด็ดของเจ้าตัวทั้งหมดนี้เราไม่ได้เห็นจากเพลย์เมเกอร์รายนี้ตลอด 90 นาที หรือว่าอาจจะถึงเวลาที่ทางนักอมนั้นจะต้องพักแข้งตัวเก่งรายนี้บ้างเพราะดูเหมือนว่าพลังกายที่โรยรานั้น จากการกระทำศึกหนักมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเริ่มส่งผลชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วณปัจจุบันนี้ และสถานที่ผมข้อที่ 4 นะฮะเรือใบทิ้งห่างสิงห์จี้ท็อปโฟร์ โดยกันนี้จาก1คะแนนในเกมวันนี้ทำให้ทางแมนยูนั้นยังคงรั้งอันดับที่ 2 แต่ก็มีแต้มห่างจากฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง 12 คะแนนซึ่งแม้จะยังเป็นไปในทางทฤษฎีแต่ต้องบอกเลยว่าด้วยฟอร์มของเรือใบสีฟ้าณเวลานี้คงยากที่จะพลาดสุดขาตนเองแล้วแพ้หรือเสมอติดต่อกัน 4-5 เกมแต่ก็ต้องบอกว่ายังโชคดีเล็กๆน้อยๆที่วันนี้เลสเตอร์นั้นพ่ายกับทางอาร์เซนอลที่ทำให้จิ้งจอกสยามยังคงรั้งอันดับที่ 3 แม้มีแต้มห่างทางปีศาจแดง 1 คะแนนเท่านั้น ส่วนเชลซีพวกเขายังรั้งที่ 5 ของตารางคะแนนเช่นเดิม เพราะ 1 คะแนนในเกมนี้ไม่เพียงพอที่จะทำให้แซงเวสต์แฮมอันดับที่ 4 ที่ไม่มีแต้มในสัปดาห์นี้ไปได้ขึ้นไปอีกนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามระยะห่างของทั้งคู่ก็ลดลงมาเหลือเพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้น และนั่นทำให้โอกาสในการลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ยังคงเปิดกว้างสำหรับทางสิงห์ครามเชลซีในอีก 2 นัดที่เหลือต่อจากนี้นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนัดต่อไปของเชลซีของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โควาซิชแจมบรูโน่เงียบตัดเกรดแข้งเชลซีแมนยู ในเกมนัดเมื่อคืนที่ผ่านมา เรามาดูการคะแนนตัดเกรดของแข้งเชลซีของเรากันดีกว่าว่าแต่ละคนนั้นได้คะแนนกันที่เท่าไหร่กันบ้าง เริ่มจากนะผมคนที่1 เอชอาร์แมนดี้งานนี้มีจังหวะป้องกันที่สวยให้เห็นอยู่บ้าง จังหวะเล่นบอลด้วยเท้าทำได้ค่อนข้างจะดี แต่ก็มีจังหวะรับหลุดมือให้หวาดเสียวในช่วงครึ่งหลังได้ไป 7 คะแนน เซซ่าอัสริกวยตาทำหน้าที่ได้ดีในเกมรับค่อนข้างจะดีนะฮะ รับส่งบอลค่อนข้างจะแน่นอนในจังหวะที่ต้องแกะเพรสชิ่งคู่แข่งได้ไป 7 คะแนน อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เกมรับยังคงไว้ใจได้ แถมวันนี้มีส่วนกับเกมรุกหลายครั้ง ทั้งการวางบอลยาวอันแม่นยำ รวมถึงจังหวะลากลุยขึ้นมาสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม ได้ไป 7.5 คะแนน อันเดส คริสเตนเซนงานนี้ยังคงตัดบอลในจังหวะสุดท้ายได้ดี มีโอกาสเข้าสกัดสวยๆ ช่วยทีมเอาไว้ได้หลายครั้ง ได้ไป 7.5 คะแนน เบนซิเวล ลงมาประจำการแทนที่อลอนโซ ซึ่งก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะ โดยมีจุดเด่นที่เกมรับและก็การรับส่งบอล ส่วนเกมรุกนั้นแทบไม่มีบทบาทมากมายนัก ได้ไป 6.5 คะแนน เอ็นโกโรกองเต้ลงประจำการแทนที่จอร์จินโญ่บทบาทจะหนักไปทางเกมรับนะฮะ ขยันไล่บอลในแดนกลาง ช่วยตัดบอลที่สวยได้หลายครั้ง ได้ไป 7.5 คะแนน มาเตโอ โควาซิสยังคงเป็นหัวใจสำคัญของทีมในเกมกลางสนาม ฟอร์มค่อนข้างจะโดดเด่นทั้งการจ่ายบอล การตัดสินใจ แถมยังมีโอกาสได้ลากเลื้อยโชว์ทักษะกันอยู่หลายครั้ง ได้ไป 7.5 คะแนน เมสันเมาส์ วันนี้มีบทบาทกับเกมรุกไม่มากมายนัก ส่วนใหญ่นั้นต้องทางออกมานะฮะบริเวณริมเส้น แต่ก็มีจังหวะได้ลากขึ้นไปจบในช่วงครึ่งหลัง ได้ไป 6.5 คะแนน ฮาคิม ซีเยชเช่นเดียวกับทางเมสันเมาส์ที่ยังทำได้แค่ต่อบอลบริเวณหน้ากรอบเขตโทษของคู่แข่ง แถมโอกาสได้เล่นกับบอลค่อนข้างจะน้อย อีกทั้งยังพลาดโอกาสทองที่ยิงไปตรงตัวของดาบิดเดเคีย ในช่วงต้นครึ่งหลังกันอีกด้วย ได้ไป 6.5 คะแนน คารามฮัสซันโอดอยลงเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กไปเพียงแค่ 45 ทีเท่านั้น ก่อนจะบาดเจ็บจะต้องเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงพักครึ่ง ซึ่งอันที่จริงต้องบอกว่าเขาคนนี้เป็นคนหนึ่งที่เล่นได้โดดเด่นในช่วงครึ่งแรก มีโอกาสได้เปิดที่สวย รวมถึงจังหวะจบสกอร์ที่เกือบจะเป็นประตูกันอีกครั้ง ได้ไป 6.5 คะแนน โอลิเยชิลูวันนี้ต้องบอกว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะฮะเพราะแม้จะเก็บบอลได้แต่จังหวะต่อเนื่องยังทั้งยิงทั้งจ่ายเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเอาเสียเลยในวันนี้แถมยังมีจังหวะไปบล็อกของทางบอลของเพื่อนร่วมทีมกันอีกด้วยได้ไป6คะแนน ส่วนตัวสำรองนั้นผมในเกมนี้ก็จะมีนะฮะบริสเจม ลงสนามแทนที่โอดอยได้โอกาสเล่นกับบอลค่อนข้างจะเยอะแต่ก็ไม่สามารถสร้างโอกาสให้กับทีมได้มากเท่าที่ควรนักได้ไป6คะแนน คริสเตียนโพลิซิสลงสนามนาทีที่65แทนที่ชิรูโดยกันนี้ได้บอลค่อนข้างจะน้อยและแทบไม่มีพื้นที่ให้เล่นมากมายนักได้ไป 5.5 คะแนน และสุดท้ายก็จะเป็นจิโมแวนเนอร์นะฮะผมลงสนามแทนที่ซีเอสลงมาก็มีโอกาสได้ลุ้นจบสกอร์อยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยได้ไป 5.5 คะแนนนั่นเองครับมานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็โควาซิสครับผมก็ทำเต็มที่แล้วก็ถือว่าเชลซีสามารถป้องกันทางแมนยูที่บุกมาเอาชนะแต่ก็ไม่ชนะได้แค่เสมอไปนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แวนเนอร์เผยวิธีการเปลี่ยนตัวของเขาที่แลมพาร์ดไม่อาจทำได้ โดยทางทิโมแวนเนอร์กองหน้าของเชลซีได้ออกมาเผยว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรนับตั้งแต่ที่โทมัสทูเคิลเข้ามาคุมทีมแทนผู้จัดการทีมคนเก่าอย่างผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ด โดยทิโมแวนเนอร์เนี่ยมั่นใจมาว่าเขาจะหลุดจากช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในอาชีพของเขาด้วยการเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นหลังจากที่เพิ่งจบสถิติยิงประตูไม่ได้ทั้งหมด 14 เกมโดยกองหน้าที่เชลซีเซ็นสัญญาจากทางแอร์แบร์ไลซิกมาเมื่อช่วงซัมเมอร์นั้นออกสตาร์ทในชีวิตในเชลซีได้อย่างน่าประทับใจแต่เขาคนนี้กลับประสบปัญหาในการรักษาฟอร์มเก่งนะฮะอยู่ในช่วงต้นของเขา โดยนอกจากนี้ยังพลาดโอกาสหน้าปากประตูที่น่าอายหลายครั้งซึ่งฟอร์มการเล่นที่เลวร้ายของแวนเนอร์มาถึงที่สุดในการพลาดจุดโทษในเกมกับทางลูตันทาวน์ในรอบ 4 ของศึก FA คัพซึ่งท้ายที่สุดแล้วนั่นคือเกมสุดท้ายของทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ด โดยโทมัสทูเคิลคนบ้านเดียวกันกับเขาเนี่ยเข้ามารับหน้าที่เพื่อจะงัดเอาฟอร์มดีที่สุดนะฮะ ของเจ้าของค่าตัว 50 ล้านปอนด์ออกมาและในที่สุดเขาก็ค่อยๆรวบรวมความมั่นใจที่แหลกสลายของเขาคนนี้กลับมาอีกครั้งที่สุดท้ายแล้วดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้ก็หยุดสถิติสุดเจ็บปวดหน้าปากประตูในชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลไป 2-0 เมื่อช่วงต้นเดือนและก็ดาวเตะทีมชาติเยอรมนีคนนี้ก็มั่นใจมาว่าเขาจะได้เริ่มต้นกันอีกครั้งในตอนนี้ โดยเขาได้บอกว่าช่วงที่ผมยิงไม่ได้เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในอาชีพการค้าแข่งของผมเลยก็ว่าได้เขาบอกกับทาง Sky Sport ผมไม่เคยมีช่วงเวลาที่ไม่มีประตูยาวนานขนาดนี้เลยดังนั้นผมจะมีความสุขและก็ดีใจมากที่มันจบลงตอนที่ผมย้อนไปดูครึ่งปีของผมที่นี่ตอนนี้ผมคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเมื่อคุณมีช่วงเวลาที่ยิงไม่ได้คุณก็จะเรียนรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับตนเองคุณต้องอดทนคุณต้องเป็นติโมที่ดีที่สุดสำหรับทีมไม่ใช่ติโมที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองและบางครั้งในเยอรมนีเราพูดกันว่าช่วงเวลาที่เลวร้ายนี่เองคุณจะได้เรียนรู้อะไรมากที่สุดและนั่นคือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้เมื่อช่วงเดือนที่แล้ว โดยเวนเนอร์คนนี้ยังยอมรับมาว่าชีวิตที่เชลซีของเขาตอนนี้ง่ายขึ้นนับตั้งแต่ที่ทางทูเคิลเข้ามาแทนที่แลมพาร์ดเนื่องจากผู้จัดการคนใหม่ของเขาเนี่ยสามารถอธิบายสิ่งต่างๆมากมายให้เขาฟังเป็นภาษาเยอรมันได้เขายอมรับมาว่าอดีตผู้จัดการทีมดอร์ทมุนด์และก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงคนนี้ทำให้ความมั่นใจของเขากลับมาอีกครั้ง ก็เป็นว่างานนี้ผมก็ถือว่าการกลับมาของทางติโมเวนเนอร์คนนี้ก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวแต่ก็ยังไม่สุดนะฮะต้องรอดูกันต่อไปว่าทางทูเคิลนั้นจะสามารถใช้เขาเนี่ยให้เป็นประโยชน์มากที่สุดแค่ไหนและจะได้ประโยชน์ที่สุดกับเขายังไงต้องรอลุ้นกันครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 1 มีนาคม 2564 โดยใช้ผู้บังคับเชลซีครับ